เดี๋ยวเราจะไปดูน้องเพตันกันเนาะเจ้าของมาเยี่ยมครั้งแรกเดี๋ยวเราจะคุยกันก่อนว่าเราจะทำยังไงกับน้องนะครับมีการเตรียมกันก่อนเพราะนิสัยโจทย์ตัวแต่ละบ้านนะครับ มีวิธีการวางตัวไม่เท่ากัน ธรรมดามีงับไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ย ธรรมดาต้องงับใช่ไหมอันนี้โดนไปยังหรือยังไม่โดน
ไม่โดนแค่กระโดด
ไม่โดนนะ เพตันคอย
เพตันคอย
ขยับ กลับ ชม
เพตันเก่งมาก
ทิ้งสาย กลับไปที่เดิม ชมพอเพตันเก่งมากเพตันคอยไปด้านหลัง
เพตันเก่งมาก เพตันคอย
ถูก กลับมาข้างๆข้างๆเลย ชม
เพตันเก่งมาก
เพตันคอยด้านหน้า
เพตันคอย
ไปด้านหน้า ถูก กลับที่เดิม ชม
เพตันเก่งมาก
เพตันคอยเดินบน
เพตันคอย
เดินบน โนข้างหน้า ชม
เพตันเก่งมาก
เพตันคอยถอยหลังไป5 ก้าวนั่งยองๆเรียกเพตันไปหาถึงตัวแล้วชม
เพตันคอย
นั่งยองๆก็เรียกเลยเพตันไป
เพตัน
อีกถึงตัวแล้วชมเก่งมาก
เก่งมาก
จับสายไว้ตัว J สายไว้ตัว J ถูกครับ ให้เพตันคิดเองว่าการยอมแพ้คืออะไรเนาะ นับสัก5แล้วค่อยเดินกลับมาเพราะระยะมันไกล
เก่งมาก
Bad boys, what you gonna do?
เตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy